สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สไตล์ Angel Channel
ประมาณสองอาทิตย์
ตาโปนพังยังคะลุงทุกคนใช่ไหมเมื่อคืนหนูทำอะไรมันนะ
มัดมันไว้
มัดให้ตามันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา พ่อ ไอตัวเขียวๆที่หนูบีบเล่นที่ตาโปนอะจำได้ไหม ไอตัวดีเขียวที่หนูบีบเล่นเมื่อคืนอะ จำได้ไหม ให้ทายว่าหนูว่าหนูขายไปกี่ตัว อ่ะหนูให้ทาย
ให้ทายว่ามันจะมีคนชอบไหมคุณชาย
เออหนูขายไปกี่ตัว
ฮ่า
เติมศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งข้างหลังนะ โอ้
พันนะมึงตอนนี้ งงไหมคะคุณชาย งงไหมคะหนูก็งง หนูยังบอกคุณว่าใครจะซื้อ
เก้า เปิดแปดร้อยกว่าเก้าร้อยตัว ทุกคนเดี๋ยวน้องจะเตรียมเดินทางไปหาทุกคน
ไม่แล้วพี่บอกคุณบุ๋มว่าอะไรด้วย
ชุดกรรไกรกับที่ปอกผลไม้ยังสั่งได้หมดเลยค่ะยังสั่งได้หมด
พี่บอกคุณบุ๋มว่าคุณบุ๋มไปดูโกดังเขาตั้งห้าโกดัง แต่คุณบุ๋มเจอน้องคนนี้
แล้วเขาบอกว่าถ้าใครซื้ออันนี้ไปแล้วนะแม่เตรียมตัวนะเพราะว่ารอบต่อไปอ่ะ
มันจะน่ารักกว่านี้ใช่ไหม
มันจะมีตัวอื่นมาที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอามา ไอเฮียเขาจะเอามาให้
เออมันก็น่ารักอยู่นะ
ตัวสามสิบเก้าบาทใครจะเอายังจอจานสี่ศูนย์ได้อยู่แต่ว่าค่าส่งมันหกสิบบาทนะ
แต่งานเขาดีนะอันนี้
ซื้ออย่างอื่นเลยมันยังสั่งของได้หมดเลยในนั้นน่ะเดี๋ยวหนูจะแคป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 แล้วมาเขียนไว้ด้วยน้องเขียวเอฟเพิ่มได้ไหมได้น้องตลกใช่ไหม
ถือไป ถือไปแล้วก็ไปแกล้งเพื่อนเนาะแบบ มันก็น่าจะตกใจเนาะ
มันตลก
นั่งกินข้าวอยู่อย่างเงี้ยแบบปึ๊บ น่าจะสำลักข้าวอยู่นะ
ไม่ยีพีแต่หนูเห็นเพิ่งย้อนหลังที่มาทำที่เขาทำเงี้ย
ถ้ากดไปข้างหนึ่งไงให้มันออกมาข้างหนึ่งก็ตึ๊กเออ ค่อยๆปล่อยแล้วมันก็ค่อยดับตาบอกว่าคุณบุ๋ม
เออลองเออใช่ค่อยๆปล่อยมันก็ค่อยหลับตาเหมือนกัน
คุณทำเมื่อกี้เนี้ย เออ
ไหนลองลอง เออเห็นไหม
ดูนะ หลับตาจะลุก นอนจะเถิด <laughs> มีคนเอฟมาเต็มเลยจอจาน
จอจานสี่ศูนย์
จอจานศูนย์สี่เท่าสี่ศูนย์เท่ากับสาม
จอจานสี่ศูนย์ใช่แต่ต้องทักข้อความก่อน
เย็นนี้ม่วง
เยลลี่มะม่วงของหมด
หมด
เธอต้องสั่งอย่างอื่นด้วยถึงจะคุ้มเพราะค่าส่งมันค่าส่งมันหกสิบ เพราะมันแบบมีพัดลมมีอะไรอย่างเงี้ย
เรา รู้แล้ว ระหว่างที่คุณละแต่งนะ ที่จะบอกสินค้ามีอะไรบ้าง
อ๋อเออ
เราไม่มีตัวอย่างแต่สามารถบอกได้ทุกคนได้อะไร
ลำไยแข็งแรงแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องไปรับกลับแล้วเพราะว่าค่ารักษาอยู่ทองหล่อฉันบอกแล้วเธอเอ้ย พ่อรู้ไหมว่าลำไยตอนนี้โรงพยาบาลค่าโรงพยาบาลเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นสามเฉพาะลำไยลูกอีกหกพันกว่า กลับบ้านได้ยังหนูบอกว่าเชิญ เรียนเชิญกลับบ้าน ทำงานมาก็คือจ่ายค่าขมาคลอดลูกอย่างเงี้ยหรอ ช็อก เหลือจะเชื่อ
มีอะไรที่เขา
หนูก็เลยบอกว่าคุณพีทคะ
ทอดแพงกับคน
รบกวนค่ะ ลูกคุณพีทไม่ใช่หรอคะรบกวนค่ะ
ทอดแพงกับคน
รบกวนจ่ายบิลเลยค่ะ
ทอดแพงกับคนนี่อะไรอร่อยไหม
สาวสวยเขากำลังจะเดินผ่านเรานะคะทุกคนชุดแดงเออเขาเดินบอกว่าเขาดีใจมากที่ลูกสาวยืมรองเท้าเขาค่ะฉันงงมากแก
นี่นี่ ใครจะเอากระติกน้ำเก็บอุณหภูมิน้ำเนี่ย
อันใหญ่
อันอันใหญ่มากถ้าใครเอฟมาทันเมื่อคืนนี้นะดีมากเลยเนาะ
แม่บุ๋มได้ลูกเยอะ